คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลโดยระบุว่าเอาแล้วเมื่อวานนี้ดร.ณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินได้เปิดเผยว่าในเร็วๆนี้ตนจะยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีและรองอธิบดีกรมที่ดินผู้บริหารการรถไฟและกรรมการตรวจสอบที่ดินเขากระโดงกรณีไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดแล้วให้นักการเมืองมีชื่อในเอกสิทธิ์ถือครองที่ดินการรถไฟที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้แก่นักการเมืองเขากระโดงเหตุที่ต้องฟ้องคดีเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐก่อนก็เพราะว่าการยื่นคำร้องต่อปปช.ให้ตรวจสอบไต่สวนระดับนักการเมืองนั้นต้องใช้เวลานานขณะนี้ประชาชนจิตใจบอบช้ำแตกสลายรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นเพื่อบำรุงน้ำใจประชาชนไทยทั่วประเทศตนจึงจะเป็นผู้ฟ้องคดีต่อศาลอาญาคดีทุจริตก่อนซึ่งจะดำเนินการได้รวดเร็วกว่าเพราะสามารถยื่นฟ้องได้ทันทีตนเองเชื่อว่าศาลคือที่พึ่งแหล่งสุดท้ายของประชาชนและมั่นใจว่าศาลเองก็ย่อมตระหนักดีว่าศาลคือที่พึ่งแหล่งสุดท้ายของประชาชนเช่นเดียวกันเพราะถ้าศาลไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนบ้านเมืองก็จะตั้งอยู่ไม่ได้และจะเกิดกรียุคใหญ่ขึ้นในบ้านเมือง
สวัสดีครับพี่น้องคนไทยครับผมทนายอันวีรัมย์ครับ จากกรณีที่มีมติของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเขากระโดง มีมติออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์บอกว่าที่ดินเขากระโดงจะไม่ยกเลิกเพิกถอน ที่เขากระโดงนั้น เป็นที่ของเอกชน เป็นคนของคนที่อยู่ในเขากระโดงปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนที่สุดครับมันสถานโลกัน หมายความว่า คำประกาศของกลุ่มคนที่ถูกตั้งขึ้นมาในการที่จะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของการรังวัด ร่วมกันระหว่างที่เขากระโดง ก็คือกรมที่ดินกับทางการรถไฟแห่งประเทศไทย ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ มันมีหน้าที่เพียงว่า ตรงไหนคือที่ของการรถไฟตรงไหนคือที่ของเขากระโดงรางวัดร่วมกันแบ่งแยกแนวเขตเท่านั้นเองแต่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดนี้นะครับ ผมใช้คำว่าล่วงเกินก้าวล่วงไปถึง ไปถึงไปแตะในส่วนข้อเท็จจริงว่าที่ นะครับของจำนวน 5,000 กว่าไร่ที่เป็นที่พิพาทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเพียงการรอ ในการรื้อถอนเท่านั้นเองปัญหาข้อเท็จจริงที่เถียงกันเพียงแต่ว่าแนวเขตรางวัด อันไหนเป็นที่ของกรมที่ดินอันไหนคือที่ของการรถไฟเท่านั้นเองครับไม่มี ประเด็นว่าที่พิพาท 5,000 กว่าไร่เป็นที่ของกรมทางกรมที่ดินหรือที่ของการรถไฟเพราะข้อเท็จจริงนี้มันยุติไปนานแล้วยุติโดยคำพิพากษาศาลจังหวัดบุรีรัมย์คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 3 คำพิพากษาศาลฎีกาคำพิพากษาศาลปกครอง นะครับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด มันยุติโดยคำวินิจฉัยของปปช.ยุติโดยคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา หมายความว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทำเกินหน้าที่ไม่ยอมรับนับเอาคำพิพากษาของศาลหรือหน่วยงานราชการที่ได้ว่ากันมาหมายความว่าคณะกรรมการชุดนี้ นะครับ ใหญ่กว่าคำพิพากษาของศาลใหญ่กว่าหน่วยงานใดๆของประเทศหมายความว่าคณะกรรมการชุดนี้ตั้งนะครับประเด็นใหม่มา ดังนั้นผมทนายอันบุรีรัมย์ในฐานะคน ไทยในฐานะคนที่เกิดและโตอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผมขอประกาศสู้กับองคาพยพที่จะเอาเขากระโดงเป็นของตัวเอง วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับวันจันทร์ที่10 11นะครับ12 11เนี่ยนะ ผมจะไปที่ศาลากลาง จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อจะไปขอคัดเอกสาร จำพวกมติรายงานการประชุม นะครับ ใครบ้างที่เป็นคณะกรรมการชุดนี้ เพื่อเตรียมสู่การฟ้อง มาตรา 157 กับองคาพยพทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นภัยต่อทรัพยากรของชาติ ผมทนายอันบุรีรัมย์ไม่ยอม พร้อมสู้เพื่อจะเอาเขากระโดงให้กลับมาเป็นทรัพยากรของชาติ เจอกันครับ